ค่ะค่าฝุ่นละอองในอากาศที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้ค่ะเกินค่ามาตรฐานโดยค่า AQI วัดได้ 152 ซึ่งอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะโดยชาวบ้านเชื่อว่าการเกิดจากควันรถและก็การก่อสร้างค่ะ รายงานสถานการณ์และคุณภาพอากาศประเทศไทยกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมโรคในเช้านี้จังหวัดขอนแก่นค่ะพบค่าฝุ่นละอองในอากาศหรือ PM 2.5 เนี่ยวัดค่าได้ 71 ไมโครกรัมส่วนค่า AQI หรือค่าดัชนีคุณภาพอากาศวัดได้ 152 ค่ะ ทำให้สภาพอากาศท้องฟ้าที่เขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยขุ่นมัวเหมือนในภาพเมื่อกี้เลยนะคะ
ค่ะ
ผู้ประกอบอาชีพขายสินค้าบริเวณสี่แยกประตูเมืองขอนแก่นเนี่ยบอกว่าระยะเนี้ย อากาศร้อนร้อนจัดเลยแหละทำให้ตนเองเนี่ยต้องนำเสื้อแขนยาวมาสวมใส่ในช่วงเที่ยงถึงช่วงเย็นและยังต้องนำมา ใส่ นำน้ำเนี่ยใส่แก้วมาแขวนไว้เพื่อดื่มคลายร้อนด้วย
ค่ะ
ส่วนอากาศที่มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานนั้นตนมองว่าน่าจะเกิดจากการก่อสร้างอาคารต่างๆรวมถึงควันจากท่อไอเสียรถยนต์ตามถนนด้วยนะคะซึ่งตนเนี่ยก็มีวิธีป้องกันโดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาและจะเข้าใต้ร่มไม้เพื่อป้องกันอันตรายจากอากาศที่ร้อนจัดค่ะไปฟังเสียงผู้ประกอบสินค้ากันค่ะ
อากาศร้อนมากครับ คือตอนเช้าก็ มันตอนเช้าก็ยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะมันยังแบบนี้แต่ว่าตกบ่ายมามัน ร้อนจนที่แบบว่า เสื้อเราอุ่นเลยอ่ะ เราเดินขายแล้วเสื้อเราอุ่นก็เลยแบบ
อืม
มันต้องปรับตัวกันหน่อยแบบกินน้ำเยอะๆบ้าง
อืม
เดินเข้ามาในร่มบ้างอะไรบ้างอะครับ หาร่มอยู่บ้าง
อืม เราคิดว่าฟ้าหลัวๆนี่ตึกอาคารพาณิชย์ที่เรามองแล้วมันลายๆนี่เกิดจากอะไรอะครับ
ฝุ่นฝุ่นบ้างเป็น
ทางด้านนายวิรุณ ฤทธนขจรนะคะผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 10 ขอนแก่นค่ะก็ได้บอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้ค่าฝุ่นละอองในอากาศที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะมีค่าเกินมาตรฐานต่อเนื่องทั้งนี้เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากการเกิดการเผาไหม้ของพืชเกษตรกรนะคะจากจังหวัดใกล้เคียงและประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้รับมือกับสภาพอากาศที่จะร้อนอบอ้าวรวมทั้งฝุ่นละอองในอากาศที่จะกระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนด้วยค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านวิรุณ ฤทธนขจรค่ะ
ในส่วนของรถยนต์นะครับทาง สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 10 นะครับ เราก็ได้ร่วมกับทางตำรวจจราจรนะครับ ร่วมกับทางขนส่งจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในการ ตั้งจุดตรวจวัดควันดำต่างๆนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการดำเนินการมา ตรวจวัดได้มีการ ตรวจวัดนับเป็นพันคันแล้วนะครับ แล้วก็มี รถที่เกิน มาตรฐานที่ปล่อยควันดำเกินมาตรฐานก็อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้มีการไปปรับแก้ แล้วเราก็มาปลดล็อกของการ ใช้รถคือคันไหนที่มันเกินมาตรฐาน เราจะติดป้ายห้ามใช้เพื่อให้เตือนแล้วก็ให้ปรับปรุงรถให้ได้มาตรฐานนะครับ พอได้มาตรฐานแล้วก็
ค่ะ สิ่งที่เฮาสิซอยได้เฮาก็ต้องนำรถไปตรวจสภาพ
อืม
ผู้ใดที่มีรถอายุใช้งานเกิน 7 ปีเนี่ยต้องไปตรวจควันดำเด้น้องเมย์
ค่ะ เนาะตัวควันดำนำแม่นบ่
แม่นต้องไปตรวจควันดำพร้อม
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเลยหน้ากากอนามัย
อืม
ทั้งโควิดทั้งค่าฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5
อืม
ต้องระวังตนเองค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องปกป้องตนเองไว้ก่อนเนาะ
แม่น ค่ะฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรนำ
ค่ะ
ช่วงนี้ ถ้าเผา ให้หยุดเผา เพิ่นบอกว่าถ้าเผาแล้วเนี่ยอาจสิถูกจับดำเนินคดีได้นำเดะ
อืม อ๋อค่ะ
สิช่วยลดโลกร้อนได้นำ
อืม
ค่ะ